นะอาจารย์ปักแล้วก็เมื่อวานหรือวันไหนมันอยู่ดีมันลงไป94แล้วไม่รู้อะ
ถ้า step นี้นะมีคนเดียวที่จะทำเรื่องปัญญาอ่อนไปนะ
ไม่ผมอัดคลิปอยู่พี่ แต่ผมก็รู้แต่ผมก็รู้ว่าใคร
เอาใช่เหรอ แต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใช่ปะหรือผมเอ่ยชื่อวะ
ไม่ได้เอ่ยไม่ได้เอ่ยไม่ได้เอ่ย แต่ผมก็อ่านเกมออกว่าใครอะทำอย่างเงี้ย
นะไม่เขาอาจจะว่างก็ได้
ว่างงานเนาะ
ไม่แน่เขาอาจจะแบบหลุดมาดูคลิปเราแล้วเขาจะอ้าวไอ้เหี้ยก็ตัวกูอ่ะ
อืมเราพูดไม่ได้ตัวเขา
เออไม่ก็แค่พูดเฉยๆว่าเออมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่จะทำอ่ะ แต่กูก็ไม่ได้พูดถึงมึงไง
<laughs>
แต่ร่อนขอล่อง สติ เจเจ
ครับผม
เจ
ครับครับ
zoom in zoom in ไปที่แบบ ไงผิวตูดอันแบบ
เอาใครจ้า
ผิวตูดอันแบบ ไง zoom in มาเนี่ยออกคลิปเป็นปกคลิปไง
อ๋อได้
อันนี้ไม่ได้บูบี้คนน้ำหนักเยอะนะบอกไว้ก่อนนะ จะให้ดูว่าแบบ กล้ามดาบมันแน่นขนาดไหน
ปั้นก่อนนะอาจารย์บัตร
เอาตีเลยผมไม่แย่งเจ
เฮ้ยเขาวิ่งเข้าไปเก็บไก่กันหมดเลยดีกว่าอาจารย์บัตร
ประเพณีวิ่งควายเหรอ
อืม
<laughs> No Third Life
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล่วงมาแล้ว
อย่ามายุ่งอย่าไปยุ่งตรงนี้นะครับ
ไอ้ดำกฤษดามันเหมือนมันจะมาเก็บไก่วะ แย่งมันดีกว่า
เฮ้ยพี่เขาจะจบปั้นเราอ่ะ
ใช่เหรอ
อ่าใช่
อ่ะเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เอาไอ้เหี้ยเอ้ย <coughs> หมดจะอยู่จอหมอไอ้สัตว์ มาโถม
เอา
ต่อยไหวปะ
ผมตีปั้นน้ำหนึ่งเลยเขายืนอยู่ในวงแดงไง
เอานินก่อนนะเอ้ยเอานูก่อนก็ได้นูน่าจะบางกว่า
ได้ เขาวิ่งหมอไปพี่แป๊บนึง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 
พิษพิษ พิษพิษ
เขาเอาหมอมาในบ้านเราพี่ ลวงแล้วลวงแล้ว
เอาเก็บให้ดี
เอาตัวไหนพี่เอานินก่อนพี่
เอา area เอา area ก่อน area ก่อนเอา area ก่อน ตามไปลามไปโอ้โหตี500
เขากดทิปไปเลย
เหลือจะเชื่อ พิษพิษพิษ
ตายปะ
มันไม่มีคนตีเจ็บๆมันตายยาก
อืม โอ้ไม่ไหวพี่ไปเถอะเราไม่ได้กดยา ปล่อยเลย
ครึ่งหลอดละ
ตัวโปรดอยู่ไหนพี่ยิงไก่วะ
ตัวโปรดน่าจะอยู่หลังบ้านมาละ
ล็อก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 ไปก่อนล็อกไปก่อนพี่
จับได้จับตัวโปรดได้
ผมมาแล้วผมมาแล้ว ตัวโปรดไม่ล่วงเลยล็อกไว้ล็อกไว้ ผมตีช้าจังวะ ล่วงมาจัดเฮ้ยไม่ล่วงเลยล่วงละ
เจบอสเลือดเหลือเยอะปะ
ไม่เยอะแล้วพี่ครึ่ง
เจมาตีนี่ดีกว่าเอาคะแนนนี้เดี๋ยวช่วยตี ลำไปเลยลำจนกว่าจะตายไปเลยปล่อยเลย อย่างน้อยให้เราได้คะแนนนิดนึงให้ดี
เอ้ยคะแนนผมนำ
500 คะแนน
คะแนนผมนำคะแนนผมนำ
500คะแนนก็โอเคอยู่
เดี๋ยวผม
จบนี้เสร็จวิ่งวิ่งเร็วไปตีบอสใจมาเลยนะโอเคปะไปเลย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 
ได้พี่
เอาคะแนนให้ โอ้โหโอ้
ครับ
ตอนที่เขามากันเขาแชทมาถามเราใช่ปะเออว่าไอ้แชทมาบอกเราว่ามาเล่นอะไรใช่ปะ
ใช่เวลา2 ทุ่มอะถ้าวันไหนมันมาทันอะจะแชทมาถาม ว่าแบบว่าทันไหม
ไม่ฝากบอกถ้าสมมติว่าถ้าจะมาแล้วตีบอสอ่ะ ก็แชทมาบอกด้วยจะได้ไม่ต้องลงเสียเวลา
ได้ครับ
ฝากทีฝากที
703ป่ะโอเคอยู่อาจารย์แอปชัก
ได้อยู่ได้อยู่ อย่างน้อยคะแนน
อันนี้เขามาลงกันเยอะป่ะครับ
มากันสามคนไม่เอาเลยเลยแหวกมาตีแหวกมาตีไก่แล้วก็ระเบิดบอสไปเลย
อ่า มาถึงระเบิดบอสเลย
ไม่ใช่ครับ
เออไอเราตั้
จริงๆพวกเราก็ทำกันได้นะแต่ว่าไม่ทำ
งใจมาเล่นนะวันเนี้ย
ไม่เป็นไร